เวลาทำ IF แล้ว หยุดมานานๆแล้วกินข้าวเข้าคำแรกท่านจะหวิว เหมือนจะเป็นลมหน้ามืดวูบเป็นนิดนึงนะครับ
อา อะฮะ
เกิดจากอะไรฮะ คุณเอกรู้ไหมว่าเกิดจากอะไร
มันนี่ผมเดานะเดาจากคนไม่มีความรู้นะครับ ผมคิดว่าบางทีระบบอะไรบางอย่างที่พอมันหยุดไปนานๆเนี่ยอย่างระบบขับเอ๊ยระบบย่อยอาหารเนี่ยหยุดไปนานๆพอมันกลับมาสตาร์ตครั้งแรกเนี่ย มันน่าจะต้องถ้า load เยอะเกินไปมันต้องค่อยๆเหมือนไต่ระดับความเร็วอะถ้ากินเข้าไปคำแรกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันหยุดไปนานแต่ลึกๆเนี่ยไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับพี่หมอ
ใช่ เพราะว่าคำว่าหยุดไปนานนี่แหละครับเมื่ออาหารเข้าปากคำแรก อาหารที่เข้าปากจะมีรสชาติใดก็ตามนะครับ
ครับ
มันจะกระตุ้นการหลั่ง น้ำย่อยจากตับอ่อน แล้วไอ้น้ำย่อยจากตับอ่อนตัวนี้เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะไปกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินอีกทีนึง เมื่อฮอร์โมนอินซูลินหลั่งออกมาปุ๊บ
อืม
มันจะลดระดับน้ำตาลในเลือดเราวืบเลย แต่อาหารที่เรากินเข้าไปมันยังไม่ทันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเลยครับเข้าใจไหม
ครับ
ว่า
อ๋อ
น้ำตาลในเลือดเราหล่นลงไปแทนที่ อาหารมันจะเพิ่มน้ำตาลใช่ไหมแต่ตัวนี้มันลดลงไปรอเรียบร้อยแล้วมันก็เลยจะเกิดอาการวูบนิดนึง
อาๆครับ อ๋อ อาๆ
จะเป็นแค่2 วิ 3 วิเท่านั้นนะครับ
อาๆแป๊บหนึ่งช่วงมื้อแรกเอ๊ยช่วงคำแรกช่วง
มันจะเกิด
อืม
ใช่มันจะเป็นอาหารคำแรกครับ
อืม